อะระหัง ปัจจตัง ยะทิตัง นะโมพุทธายะ ปัสสวาท สรณังคา อะระหัง ปัจจตัง สาธุกเมจารุเปกิริเสกระตะเกจันทาลิเกวิมาเนติเประเตจะอาระเมจโรวนาคาหเน สมันตาอนันตาจักกวาเลสุขตาอาจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสกโมคตาธัมมัสสวนากาโลอายัมภะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม พุทธังสารนังคาชามิธัมมังสารนังคาชามิสังฆังสารนังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคาชามิตติยัมปิสังฆังสารนังคาชา มิติสารนังกามานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนโลกัสสติ นะโมเมสะปะพุทธา นังปะทิงสาวาลาลังคาโน ตันหังกาโลมา วีโลเมทังกาโล มหายาโส สาลานังกาโลโลกาหิโตติปังกาโล จุตินทิโล โกนทัญโยจานาปาโมโคมังกาโล ปุริสาสาโพเตปิโนอนุลาคันตุอาโลกายนะสุเขนะจา อาทาวิสาติเมปุโทโยนาโล สารานังกาโต กปานิสาตาสาสานิทุกาตังโส นากาชาติ Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Atītānāgatā buddhā tesaṃ dhammā pāpaguttakappakulavaṇṇā evaṃ vandāmi dhātuyo mahantā pañca nārī ca majjhimā devehi ahaṃ vandāmi sabbadā. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccāṃ pakāsesi dhammacakkaṃ pavattayi etena saccavajjena sabbe mārā palāyantu. Āyantu bhonto ye dānā sīlā nekkhamma paññā viriya sacca adhiṭṭhāna mettā upekkhā yutthāya vo kaṇhaṃ āvudhātīti. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, buddho mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, buddho mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno, buddho mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā samatiṃsa pāramī sampanno. Itipi so bhagavā dāna pariccāga dāna pāramī sampanno. Itipi so bhagavā pañca mahāpariccāga dāna pāramī sampanno. Itipi so bhagavā no sucarita sampanno. Itipi so bhagavā jīvita sucarita sampanno. Itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo. Itipi so bhagavā itipi. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako pabhāseyyaṃ puratteti. Iti karaṇīyamettasuttaṃ.
สุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัตตัมมเตสนาสุขาสังขสัสสามกีสามกานังตโปสุโขตติโยเสโตจเนตาสามิงเยโกตาปฏิชายิโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเตวามานุเสติวาตาปฏิอติโจลติมาภาติจันติมาสนโตคติโยจาสาหัมปีโกมิชาติธัมโมชาติอนาติโตหันตาหังกัลยาณังวากาโลมิกายเยนวาจามนาสาติหัมปีโกมิสราตโมจราอนาติโตหันตาหังกัลยาณังวากโรมิกายเยนวาจามนาสาติหัมปีโกมิภายาติ ธัมโมภายาติอนาติโตหันตาหังกัลยาณังวากโลมิกายเยนวาจามนาสาติหัมปีโกมิจติสลาปยาติตุขามารณะธัมโมชาติ จราปยาติตุกามารณาอนาติโตหันตาหังกัลยาณังวากโรมิกายเยนวาจามนาสาติอติอิมัสมิงกายเกสาโลมานาคาทันตาตะโจมังสังนาหารุอติอติมินจังวกังอาตายังกายนังกิโลมะกัง สากาลังอานิกาชาติสังสาลังสันตาวิสังอานิปิสังตัณหานังกายมาจากาติมหากาโลนิโกนาโทหิตายาสัพพปานีนังภูเลตวปาลามิสาปาปะโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจวาเจนะโหนตุโนจยมังกาลังจยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันติวัตโนสุขาโนสุมุหุโตจาสุยิตังพระมาจาริสุปาตะขินังกายกรรมังวาจากรรมังปาตะขินังปาตะขินังมโนกัมมังปานิหิเตปาตะขินังปาตะขินานิกตนาลาปันตเตปาตะขิเนเตอัตลตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาโลกาสุขิตาโหนตุสหัสเตหิยาติ พุทโธมังกาลสัมพุโตสัมพุทโธติปะโตตาโมพุทธมังกาลมากัมมสัพพตุกาปะมุญจาเลสังโฆมังกาลสัมพุทโธวาลติกิไนโยอนุตตโรสังฆมังกาลมากัมมสัพพโลกาปะมุญจาเลภวันตุสัพพมังกาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตโสทิภวันตุโนภวันตุสัพพมังกาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโส ทิภาวันตุโน อิมังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนจังยังกินเจ โกสาลังกาตาปัง สัพเพยาติกาสุขิตาหนตุทุกาปะมุญจันโตสัพเพอายาติกาสุขิตาหนตุทุกาปะมุญจันโตสัพเพ เทวาสุขิตาหนตุทุกาปะมุญจันตุปฏินังสามิชันตุโว วันทามิพันเต สัพพังอาปาลาทังขามาทะเมพันเตมายากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาตุสาตุอนุโมตา มิวันทามิพันเต